สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามช่องสาระสำราญนะครับในรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหร ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 7 แล้วนะครับซึ่งจะคุยกันถึงเรื่องของลัคนาลัคเน อะไรคือลัคนาอะไรคือลัคเน ลองติดตามดูนะครับ ตอนที่ผ่านมาท่านผู้ชมได้เรียนรู้เรื่องของดาวเกษตรดาวเจ้าเรือนกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าได้เปิดประตูก้าวเท้าผ่านเข้าสู่ความเป็นโหรในระดับหนึ่งแล้ว สำหรับตอนนี้จะเป็นตอนที่สำคัญต่อมาอีกตอนหนึ่งเราจะคุยกันถึงเรื่องของลัคนา ซึ่งเป็นคำที่ทุกคนก็ค่อนข้างจะคุ้นหูกันอยู่แล้วนะครับ แต่ลัคนาจริงๆแล้วคืออะไรมีความสำคัญอย่างไร อยู่ๆทำไมถึงมาอยู่ในดวงชะตาของเราได้ มาได้อย่างไรแล้วสามารถเอาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนั้นลองติดตามกันต่อนะครับ คำว่าลัคนาในทางภาษาวรรณคดีมีความหมายถึงนักกวีนะครับนักขับร้องนักกรแต่ในทางโหราศาสตร์จะหมายถึงการสัมผัสการพบกันการตัดกันของเส้นต่างๆจุดตัดระหว่างเส้นสองเส้น หรือการปรากฏขึ้นของพระอาทิตย์และดาวพระเคราะห์ทางด้านทิศตะวันออก ในดวงชะตาของทุกคนจำเป็นต้องมีลัคนานะครับเพราะลัคนาเป็นตำแหน่งที่บอกถึงจุดเริ่มต้นของชีวิต การดำเนินชีวิตไปตลอดช่วงชีวิตของแต่ละคน เรียกสั้นๆได้ว่าเป็นจุดชีวิตของแต่ละคนเลยทีเดียว ตามความเชื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดทุกคนที่เกิดมาก็ต้องมีกรรมติดตัวมานะครับเราเรียกกันว่าเป็นบุพกรรม ตำแหน่งของลัคนาก็คือตำแหน่งของ สถานีถ่ายทอดหรือเป็นเสาอากาศนะครับสำหรับการรับส่งกรรมเก่า และกรรมที่เกิดจากการกระทำของเจ้าชะตาในปัจจุบันหรือที่เรียกว่าเป็นปัจจุบันกรรมนั่นเองนะครับ ดังนั้นลัคนาจึงเป็นจุดที่สำคัญมากของดวงชะตาของทุกๆคน ลัคนาที่โหราศาสตร์ไทยใช้คือจุดที่บอกตำแหน่งการตัดกันของเส้นสองเส้นนะครับเส้นแรกคือเส้นลวิมักที่เราเคยพูดถึงกันไปแล้วกับเส้นที่สองคือเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออก ซึ่งเป็นเส้นที่พระอาทิตย์และหมู่ดาวจากราศีทุกกลุ่มจะเคลื่อนที่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาณเส้นขอบฟ้านี้ ในเวลาที่แต่ละคนเกิด เส้นขอบฟ้าที่มองเห็นรอบๆตัวขณะนั้นตัดกับเส้นลวิมักทางทิศตะวันออกณจุดใดนะครับ ตรงกับราศีใดองศาที่เท่าไหร่จุดนั้นคือจุดที่เป็นลัคนาของผู้ที่เกิดในเวลานั้น ถ้าในขณะนั้นมีดาวใดๆโผล่ขึ้นสู่ท้องฟ้าณเส้นขอบฟ้าทางทิศตะวันออกด้วย เจ้าของเวลาเกิดนั้นก็จะมีดาวพระเคราะห์ดวงนั้นกุมลัคนาอยู่ ถ้าขณะนั้นไม่มีดาวใดๆโผล่ขึ้นมา ก็จะมีลัคนาอย่างเดียวนะครับจะไม่มีดาวกุมอยู่ในราศีนั้นด้วย สรุปแบบเข้าใจง่ายๆก็คือว่าลัคนาคือจุดที่บอกว่าเมื่อเจ้าชะตาถือกำเนิดออกมาณเวลาใดนะครับ เวลานั้นเป็นเวลาที่ราศีใดกำลังปรากฏที่ขอบฟ้า และปรากฏผ่านขอบฟ้ามาแล้วนานแค่ไหนจุดนั้นเป็นจุดกำเนิดหรือจุดชีวิตของเจ้าชะตานั้นๆนั่นเองนะครับ ในความเป็นจริงแล้วโหรก็ไม่สามารถที่จะย้อนเวลากลับไปยังจุดเกิดของแต่ละคนเพื่อหาลัคนาได้นะครับ ดังนั้นโหรจึงต้องหาวิธีการคำนวณย้อนหลังกลับไปเพื่อหาลัคนาของแต่ละคนให้ตรงกับความเป็นจริงในขณะเวลาเกิดจริงของท่านนะครับ ดังนั้นในการผูกดวงวางลัคนาให้ถูกต้องของแต่ละบุคคลจึงจำเป็นต้องมีข้อมูลเบื้องต้นที่ถูกต้องแม่นยำนะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งก็คือท่านต้องรู้วันเดือนปีเกิดที่แท้จริงของเจ้าชะตานะครับ อย่างที่สองก็คือต้องรู้เวลาเกิดที่ถูกต้องพร้อมกับสถานที่เกิด โดยเวลาเกิดก็ต้องเป็นไปตามเวลาท้องถิ่นนั้นๆนะครับ 3ก็คือต้องมีปฏิทินโหราศาสตร์ 4ก็คือผู้ผูกดวงชะตาให้ท่านต้องมีความเข้าใจในหลักวิชาดาราศาสตร์และโหราศาสตร์พอสมควรนะครับ ถ้าเจ้าชะตาใดไม่มีข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้ หรือมีแต่มีไม่ครบนะครับ โดยปกติโหรก็จะไม่สามารถหาลัคนาให้กับท่านได้ หากพยายามหาไปเจ้าชะตาก็อาจจะได้ตำแหน่งลัคนาที่ เรียกว่าคาดเคลื่อนไปจากตำแหน่งที่ถูกต้องที่ควรจะเป็นนะครับ ซึ่งจะทำให้คำพยากรณ์ต่างๆก็จะผิดพลาดไป โบราณอาจารย์จึงเรียกวิธีแบบนี้ว่าลัคเนนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่มีข้อมูลเบื้องต้นที่ชัดเจนก็ยังมีโอกาสหาลัคนาได้นะครับ จริงๆแล้วแต่ต้องหาโหรระดับ เรียกว่าประสบการณ์สูงเป็นปรมาจารย์นะครับ และใช้เวลาค่อนข้างมากในการทดลองวางลัคนาลงในดวงชะตา พร้อมกับสอบถามข้อมูลย้อนหลังกับท่าน หรือใช้เทคนิคการพยากรณ์รูปแบบอื่นๆ เพื่อให้แน่ใจว่าตำแหน่งลัคนาที่ถูกต้อง จริงๆนะครับ ได้ตำแหน่งลัคนาถูกต้องจริงๆ ซึ่งโหรทั่วๆไปก็มักจะไม่ทำกันนะครับ เพราะว่ามีโอกาสที่จะผิดพลาดสูงมาก แต่ท่านที่มีข้อมูลไม่ชัดเจนอาจจะมีคำถามว่าถ้าท่านสนใจจะให้ช่วยพยากรณ์ชะตาชีวิตจะทำได้อย่างไร จริงๆก็คือท่านก็สามารถเลือกวิธีการพยากรณ์ชะตาชีวิตแบบอื่นๆได้นะครับ ที่เหมาะสมกับข้อมูลที่ท่านมีอยู่ อย่างเช่นการใช้ทักษะพยากรณ์นะครับ การใช้วิชาเลข7ตัว หรือการตรวจสอบลายมือ การดูโหงวเฮ้งต่างๆเป็นต้นนะครับ เข้ามาช่วยให้ท่านได้เข้าใจหรือมีความ ต้องการพยากรณ์ ชะตาชีวิตของท่านได้อย่างถูกต้อง ด้วยวิธีอื่นๆนะครับ คราวนี้สำหรับการพยากรณ์ชะตาชีวิตด้วยวิธีอื่นๆนะครับ เราจะเรียกผู้พยากรณ์ว่าหมอดูนะครับ จะมีเพียงการพยากรณ์ด้วยวิชาโหราศาสตร์ไทยเท่านั้น เราถึงจะเรียกผู้พยากรณ์ว่าโหรนะครับ ในสมัยโบราณโหรผู้ใหญ่ในราชสำนัก จึงมีตำแหน่งเป็นถึงพญาโหราธิบดีกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในตอนนี้ เรายังไม่ลงลึกถึงวิธีการคำนวณหาลัคนาโดยละเอียดด้วยตัวของท่านเองนะครับ เพราะวัตถุประสงค์ของรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรในช่วงเวลาเริ่มต้นนี้นะครับ ก็คือต้องการให้ท่านได้เรียนรู้และเข้าใจโหราศาสตร์ เพื่อท่านจะได้ไปคุยหรือทำความเข้าใจกับโหรที่ไปพบได้ และเข้าใจคำทำนายของโหรที่ท่านไปพบ หรือคำทำนายที่ท่านเปิดรับฟังทางออนไลน์ แต่ถ้าท่านอยากทราบลัคนาของตัวเองนะครับ ก็มีวิธีที่จะแนะนำให้ทราบนะครับว่า สามารถทำได้แบบเร็วๆนะครับ ก็2วิธีด้วยกัน วิธีแรกท่านสามารถไปพบโหรให้ช่วยผูกดวงชะตาวางลัคนาให้นะครับ ซึ่งก็อาจจะมีค่าใช้จ่าย ตามแต่ที่โหรจะเรียกนะครับ วิธีที่2ก็คือท่านเข้าไปในเว็บไซต์ที่มีการหาลัคนามาให้ โดยท่านต้องเตรียมข้อมูลของท่านให้พร้อมนะครับ วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดนะครับ และก็สถานที่เกิดที่ถูกต้อง เมื่อท่านกรอกข้อมูลไปแล้วทางโปรแกรมของเว็บไซต์ต่างๆ นั้นก็จะคำนวณและผูกดวงชะตาวางลัคนาให้ท่าน ซึ่งท่านจะ เอาไปใช้หรือเรียนรู้อะไรจากการทราบลัคนาได้นะครับ เมื่อท่านทราบแล้ว ท่านก็จะรู้ว่าลัคนามีประโยชน์กับท่านอย่างไรนะครับ เมื่อเราทราบว่าลัคนาสถิตที่ราศีใดราศีหนึ่งแล้ว ราศีนั้นมีดาวอะไรเป็นดาวเกษตรหรือดาวเจ้าเรือน ดาวดวงนั้นก็จะถูกเรียกว่าเป็นดาวตนุลักษ์นะครับ และทราบว่าราศีที่ลัคนาสถิตอยู่เป็นราศีอะไร มีสัญลักษณ์เป็นรูปอะไร เป็นราศีที่จัดว่าอยู่ในธาตุไหน ท่านก็สามารถทำนายหรือเข้าใจคำทำนายเบื้องต้นได้ ดังเช่นที่เคยยกตัวอย่างให้ท่านฟังมาแล้วนะครับ ในดวงชะตาของ ผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภ ท่านลองย้อนกลับไปทบทวนในตอนที่ 5 ดูนะครับ ส่วนในตอนนี้ขอยกตัวอย่างชาวลัคนาราศีเมษบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีเมษจะมีลักษณะรูปพรรณสันทัด สายตาไว ผิวเนื้อสองสี นิสัยใจคอกล้าหาญใจร้อนเร็ว เฉลียวฉลาด ชอบการศึกษาค้นคว้า รักเสรีภาพและอิสรภาพ ค่อนข้างถือตัว ท่าทางสง่าผ่าเผย คำทำนายเหล่านี้ก็มาจากสัญลักษณ์ของราศีนะครับ คือแกะที่ชอบอยู่กลางทุ่งหญ้ามีอิสระ เป็นราศีธาตุไฟมีดาวอังคารเป็นดาวตนุรักษ์มีความร้อนความไว เป็นราศีแม่ธาตุด้วย และเป็นราศีทวารมีความเป็นผู้นำสูงท่าทางจึงสง่าผ่าเผย เป็นราศีแรกของโลกเลยชอบการนำนะครับ ไม่ชอบตามใคร ตำราโหรโบราณมีคำกล่าวเป็นภาษาบาลีถึงชาวลัคนาราศีเมษนะครับว่า เมเสสุโล ยศสะ ทิตัสสะลัคโน แปลว่า ลัคนาสถิตราศีเมษผู้นั้นเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญนะครับ ลองมาดูตัวอย่างอีกลัคนาหนึ่งดูนะครับ เอาเป็นตรงข้ามกับลัคนาราศีเมษเลยนะครับก็เป็นดวงชะตาที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีตุลธาตุลมนะครับ มีสัญลักษณ์เป็นคันชั่งหรือคนถือคันชั่งเป็นเครื่องหมายของความยุติธรรมหรือกึ่งกลางนะครับ มีดาวศุกร์เป็นดาวตนุรักษ์ชาวลัคนาราศีตุลจึงเป็นคนที่มีจิตใจรักความยุติธรรม มีศิลปะอยู่ในตัวนะครับไม่ชอบอะไรที่สุดโต่งไปทางใดทางหนึ่ง เป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานรื่นเริงนะครับมีความแคล่วคล่องดี ทำอะไรไม่อืดอาดชักช้า มีรูปร่างสมตัวหน้ากลมมีเสน่ห์มีมารยาทอ่อนโยน ตำราโหรโบราณมีคำกล่าวเป็นภาษาบาลีถึงชาวลัคนาราศีตุลว่า ตุลเยอุชุภูตะมโนสัมมาหมายถึงลัคนาสถิตราศีตุล เป็นคนที่มีจิตใจคิดในทางที่ถูกที่ควรรักความเที่ยงตรงนะครับท่านก็ลองดูนะครับว่า จะนำ ข้อมูลต่างๆที่ท่านเคยศึกษาผ่านมาแล้วมาประยุกต์กับลัคนาราศีต่างๆออกคำทำนายออกมาว่าเป็นอย่างไรดูนะครับลองทดลองดูได้นะครับ มีเคล็ดลับง่ายๆในการพยากรณ์ซึ่งจะบอกเอาไว้นะครับว่าการดูดวงชะตาที่ลัคนาสถิตราศีต่างๆว่าเจ้าของดวงชะตาเป็นคนอย่างไรก็คือ เราใช้สัญลักษณ์ของราศีนะครับในการทำนายนิสัยใจคอเจ้าของดวงชะตา และดาวเจ้าเรือนที่ลัคนานั้นสถิตอยู่ นะครับเป็นการทำนายบุคลิกภาพของเจ้าของดวงชะตา สามารถท่องจำเป็นหลักง่ายๆนะครับว่า ทายนิสัยทายจากสัญลักษณ์นะครับ ทายเจ้าเรือนลักษณ์ทายบุคลิก นะครับท่านลองทดลองดูนะครับ สิ่งสำคัญที่จะทำให้ท่านมีความเข้าใจในการพยากรณ์ได้ดีขึ้น คือท่านต้องทบทวนเรื่องต่างๆที่ได้ศึกษาผ่านมาให้เข้าใจนะครับ และต้องจดจำความหมายพื้นฐานแต่ละเรื่องให้แม่นยำ ตั้งแต่เรื่องของดาวและคุณสมบัติของดาว ดาวคู่มิตรคู่ศัตรูนะครับดาวคู่ไหนเป็นคู่มิตรกันดาวคู่ไหนเป็นคู่ศัตรูกัน ราศีและสัญลักษณ์ประจำแต่ละราศี เรื่องของธาตุต่างๆนะครับไฟดินลมน้ำ มาตรฐานดาวเกษตรหรือดาวเจ้าเรือนดาวอะไรเป็นดาวเกษตรที่ราศีไหน ท่านต้องจดจำให้แม่นยำนะครับตลอดจนเรื่องอื่นๆในตอนถัดไปนะครับที่จะศึกษาต่อไปก็คือเรื่องของพวกเรื่องของภพเรื่องมาตรฐานดาวแบบต่างๆนะครับที่ไม่ใช่มาตรฐานดาวเกษตรเรื่องกฎเกณฑ์ต่างๆทางโหราศาสตร์เรื่ององค์เกณฑ์เป็นต้นนะครับ มักจะมีคำถามอยู่เสมอว่าเวลาที่ต้องการทราบชะตาชีวิตของตนเองจะเลือกใช้แบบราศีหรือแบบลัคนาสถิตราศีกันดี ทั้งสองคำเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร ก็ลอง พิจารณาจากตัวอย่างที่จะยกให้ท่าน ได้ฟังกันดูนะครับ เช่นว่าถ้าเจ้าชะตาเกิดในวันที่1กุมภาพันธ์ถ้าในแบบราศีซึ่งกำหนดไว้ว่า ผู้ที่เกิดตั้งแต่15มกราคมถึง14กุมภาพันธ์ก็คือชาวราศีมังกรนะครับ แต่ในแบบลัคนาราศีจะตั้งต้นจากราศีมังกร เพราะในช่วงนั้นพระอาทิตย์จะเคลื่อนผ่านขอบฟ้าตะวันออกตอนประมาณ6โมงเช้าเศษๆนะครับ พร้อมกับกลุ่มดาวราศีมังกรนั่นเอง ถ้าเจ้าชะตาเกิดในเวลานั้นก็จะมีลัคนาสถิตราศีมังกรด้วยนะครับ แต่ถ้าเจ้าชะตาเกิด หลังจาก6โมงเศษๆสมมุติว่าเป็นประมาณ8นาฬิกาเศษนะครับพระอาทิตย์ ก็จะลอยสูงขึ้นมาแล้วนะครับและกลุ่มดาวราศีกุม ก็กำลังจะเคลื่อนผ่านเส้นขอบฟ้าตะวันออกขึ้นมา เจ้าชะตาก็จะมีลัคนาสถิตราศีกุมแทน นั่นคือความแตกต่างนะครับระหว่างราศีกับลัคนาสถิตราศีแบบง่ายๆให้ท่านเข้าใจนะครับ จากตัวอย่างท่านก็จะเห็นว่าในแบบราศีเจ้าชะตาที่เกิดในวันที่1กุมภาพันธ์ไม่ว่าจะในเวลาใดก็ตามนะครับ ก็จะจัดว่าท่านเป็นชาวราศีมังกรทั้งหมด แต่ในแบบลัคนาสถิตราศีถ้าเกิดในวันที่1กุมภาพันธ์นะครับเวลา6นาฬิกาเศษ ก็จะจัดว่าเป็นชาวราศีมังกรและท่านก็อาจจะมีไม่ใช่อาจจะมีครับก็ต้องมีดวงอาทิตย์เนี่ยกุมลัคนาอยู่ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิด เวลา8นาฬิกาแล้วนะครับก็เป็นชาวลัคนาราศีกุม ซึ่งชะตาชีวิตของทั้งสองราศีนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ที่ได้ศึกษาผ่านมาทั้งหมดจะทำให้ท่านสามารถพยากรณ์หรือเข้าใจคำพยากรณ์ในเบื้องต้นเท่านั้นนะครับ เช่นเข้าใจเรื่องของจิตใจอุปนิสัยหรือบุคลิกภาพของแต่ละบุคคลแบบง่ายๆแต่ยังไม่สามารถนำไปพยากรณ์หรือเข้าใจคำพยากรณ์ชะตาชีวิต ในระดับที่ยากขึ้นไปได้นะครับสำหรับคำพยากรณ์ในระดับสูงขึ้นไปนั้น ทางรายการรู้ไว้ก่อนไปพบโหรจะถ่ายทอดให้ผู้ติดตามได้ทราบในตอนต่อๆไปนะครับ โดยในตอนหน้า ท่านก็เตรียมพบกับเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องภพสามารถติดตามกันต่อได้นะครับ สวัสดีครับ